สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเนอีกแล้วนะคะ กับช่อง YouTube ของเนนะคะ วันนี้นะคะเนมีเป็นรถ Ford Everest นะคะ รุ่น Bi Turbo นะคะ เป็น Ford Everest 2.0 Bi Turbo นะคะ 213 แรงม้านะคะ วันนี้แต่งแบบสไตล์สปอร์ตนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้แต่งอะไรบ้างนะคะ คันนี้นะคะ ราคาเต็มๆจะอยู่ที่ 1,799,000 บาทนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ข้างหน้านี้นะคะ วันนี้นะคะคันนี้เนี่ยเราใส่เป็นกระจังหน้านะคะ เป็นทรงแรปเตอร์นะคะ ซึ่งก็จะเป็นตัวหนังสือ FORD นะคะ เป็นสีดำนะคะแบบนี้นะคะ ส่วนของฝากระโปรงนะคะ ก็จะใส่เป็นตัวหนังสืออะคริลิกนะคะ สไตล์เอเวอเรสต์สปอร์ตนะคะ ก็จะเป็น ตัวหนังสือเป็นสีดำนะคะ เป็นอะคริลิกนะคะ ส่วนด้านล่างนะคะ คันนี้นะคะเดิมๆเนี่ยรุ่น Bi-Turbo 4x4 ของเราตรงนี้ค่ะ จะเป็นสีออกสไตล์แบบโครเมียมนะคะ อันนี้เราก็ทำเป็นสีดำด้านให้กับคุณลูกค้านะคะ ส่วน ครอบไฟหน้านะคะ เราก็ใส่เป็นสีดำให้นะคะ เป็นสีดำด้านแบบนี้นะคะ ในส่วนของล้อนะคะ วันนี้นะคะล้อนะคะก็จะมาเป็นล้อสีดำสไตล์สปอร์ตนะคะ เดิมทีนะคะล้อนี้นะคะจะเป็นสีอลลอยก็คือเป็นสีอลูมิเนียมนะคะ ก็จะเป็นล้อแม็กนะคะ เป็นแม็กเดิมนะคะอันนี้ก็จะเป็นขนาด 20 นะคะ พอดีคุณลูกค้าวันนี้ไม่ชอบเป็นแบบแต่งอะไรเพิ่มเติมมากมายนะคะ ก็อยากจะได้เป็นสไตล์แบบเดิมๆเพิ่มเติมนิดๆหน่อยๆนะคะ มาด้วยครอบนะคะ ครอบก็จะเป็นครอบโลโก้สีดำครอบกระจกสีดำนะคะ แล้วก็ครอบมือเปิดนะคะ แล้วก็เบ้ารองมือเปิดเป็นสีดำนะคะ ในส่วนของ หลังคานะคะ วันนี้ก็จะเป็นหลังคานะคะ สีดำนะคะ เป็นการ wrap สติกเกอร์นะคะ เป็นสีดำแบบนี้นะคะ ส่วนข้างในรถนะคะ วันนี้นะคะคันนี้ก็จะเป็น เบาะคู่หน้านี่ก็จะเป็นไฟฟ้าเหมือนกันนะคะ เป็นตัวท็อปทั้งหมดเลยนะคะ ไฮไลท์คันนี้นะคะจะมี panoramic moonroof นะคะ นี่ค่ะ ก็เอาไว้เปิดดูนะคะ ในส่วนของดูดาวดูพระจันทร์ในตอนกลางคืนเวลาขับรถออกเดินทางต่างจังหวัดนะคะ แบบนี้เลยนะคะ สวยงามมาก โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆรถกันนะคะ ว่าคันนี้นะคะ เราไม่ค่อยได้ใส่อะไรมากมายนะคะ ก็จะเป็นแบบว่า เน้น standard เดิมๆนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็ยังไม่ได้ เพิ่งจะแต่งเสร็จนะคะ ก็เลยยังไม่ได้ล้างนะคะรถก็จะเลอะนิดนึงนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราเอามาให้ลูกค้าดูกันก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราล้างเสร็จพรุ่งนี้ก็จะส่งมอบให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ วันนี้คุณลูกค้ามาไกลมากนะคะ จาก ทางภูเก็ตนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่ก็ข้างหลังนะคะคันนี้นะคะก็จะใส่เป็นครอบไฟท้ายนะคะ ก็จะเป็นสีดำด้านแบบนี้นะคะ ส่วนด้านหลังตรงนี้นะคะ 4x4 ก็จะมีคำว่า AWD นะคะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์นะคะ ที่จะบอกว่าเป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อของรุ่นนี้นะคะ นี่ค่ะ ข้างหลังนะคะ คันนี้คาดท้ายนะคะ เราก็จะใส่แบบมีไฟนะคะ อันนี้เวลาเบรกนะคะ มันก็จะเป็นสี เวลาเบรกจะเป็นสีแดง เวลาถอยหลังนะคะมันจะเป็นสีขาวนะคะ ส่วนอันนี้ก็ข้างในนะคะ ก็จะเป็น 7 ที่นั่งนะคะ ฝาท้ายเปิดเป็นไฟฟ้าพร้อมระบบแฮนด์ฟรีก็คือใช้เท้าเตะนะคะ เวลากุญแจอยู่ในกระเป๋านะคะ ก็คือฝาท้ายอันนี้ก็คือเป็น 7 ที่นั่งนะคะ ข้างในตรงนี้ก็เปิด เป็น เบาะข้างหลังปรับเป็นไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ แบบนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างนะคะ วันนี้ฝนก็ <laughs> รีวิวท่ามกลางสายฝนนะคะ ก็จะรีบๆนิดนึงนะคะ คลิปนี้นะคะ ก็สำหรับท่านไหนลูกค้าท่านไหนที่สนใจ Ford Everest นะคะ ก็สามารถทักเนมาได้ที่ช่อง YouTube ตามลิงก์นะคะ ลิงก์ไลน์ที่เนแนบไว้ด้านล่างนะคะ ส่วนเบอร์โทรศัพท์นะคะ เนก็แนบไว้ให้ด้านล่างนี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่กำลังดูรถ Ford Everest สำหรับครอบครัวเอาไว้เที่ยวต่างจังหวัดนะคะ ก็สามารถติดต่อเนมาทางช่องทาง YouTube ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เนก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ เพราะว่าฝนแบบว่ากำลังตกแล้วนะคะ เดี๋ยวเนมีคลิปเนี่ยมีรถสวยๆนะคะ จะเอามาลงคลิปให้ดูอีกนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย